ก็ขึ้นอยู่กับผ้านะถ้าผ้าบางก็พี่ก็ปรับลงได้นะครับ ปรับได้ ผ้าหนาก็ ถ้าผมปรับไอ้น้ำได้ปรับได้ความร้อน แต่ถ้าจะเป็นผ้าหนาผ้าบางผ้ามันแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน รวมทั้งมีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งเตารีด พร้อมสอนใช้งานให้ด้วย ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย